เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ark Survival Jurassic Plus กันอีกเช่นเคยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับ part ที่แล้วที่เรา โดนเจ้าสามเขาฆ่าไปนะครับผมก็ได้ไปตามเก็บของมาแล้วนะครับแต่ว่า แน่นอนครับว่า raptor เราก็ตายไปแล้วนะครับผม ผมจะบอกว่าก่อนเปิดคลิปเนี่ยผมโดนเจ้าตัวนี้ฆ่าไปด้วยนะครับผม ว่าจะลงไปกินน้ำเฉยๆนะแล้วมันก็พุ่งขึ้นมากัดผมเลยนะครับเนี่ย เจ้าไทโรซอรัสเนี่ยนะครับผม ว่าเราจับมันเลยดีไหมท่านผู้ชม โอ้ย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 นี่ไงท่านผู้ชมโอ้โห ผมมันจะกินผมเลยนะครับเนี่ย โหดไปไหนน่ะ โอเคน้ำใน part นี้ผมก็จะว่าจะมาหาไดโนเสาร์เทพๆจับสักตัวหนึ่งนะครับผม ซึ่งก่อนอื่นเลยเนี่ยผมขออัพชุดเกาะเราก่อนดีกว่าเพราะว่าเกาะเรากากมากนะเอ้ยเดี๋ยวก่อน เราต้อง craft ของนะครับผมเป็น เตานะครับผมเตาเผาแร่นะ ไอตัวเผาแร่ผมทำมาเป็นผมใส่ mod มาด้วยนะครับเป็น mod เผาแร่นะแต่ว่า แน่ใจนะว่ามันชื่ออะไรนะครับผม ลองพิมพ์คำว่าเตาเผาไปดูนะครับเผื่อจะเจอนะ นี้นะครับผม มันจะเผาเหล็กได้แบบเร็วมากๆเลยนะครับ ครับไงเนี่ยเอาไม่ขึ้นสูตรครับ วอตไม่เป็นไรนะครับผมมีเหล็กอยู่ประมาณ17อันนะครับผม ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องฟาร์มไม้ก่อนครับเพราะว่าตอนนี้ไม้ผมเนี่ยหมดตัวแล้วนะครับเนี่ย โอเคเอาไม้ขึ้นมาเลยเอาโอ้ขวานนะอ้าวทำไมผมใช้ขวานไม่ได้วอต อะไรกันเนี่ยทำไมผมใช้ขวานไม่ได้ อ๋อได้แล้วนะครับลืมเปลี่ยนภาษา โอเคมาตัดไม้เลยนะครับผม เราต้องใช้ไม้เยอะๆเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ต้องใช้เหล็กเยอะด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดตัวละครของเรากันนะเพราะว่าของเรากากมากๆตอนนี้นี่สู้ใครไม่ได้เลยนะครับ โอ้พาราซอนนะครับเราจะไม่จับมากากเกินไปนะท่านผู้ชม โอเคเราจะมาคราฟเตาเผากันก่อนนะครับจัดมาเลยนะครับ แล้วก็เราต้องใช้ โต๊ะคราฟนะครับผมเป็นของ mod ยาสลบแต่ว่าเรายังไม่ใช้แล้วกันนะเดี๋ยวจะเผาเหล็กก่อนนะครับผม จะได้ทำ smithy กันนะ โอเคเอามาเลยนะครับมาที่เลข8มา ปึ๊บวางเลยนะครับผม ปึ๊บ เราใส่เหล็กไปเลยนะครับ แล้วก็แทสก็ได้นะครับ เผาเลยเอาไม้ไปใส่ไปด้วยนะครับเผื่อไม่พอนะ จังหวะนี้จะทำให้เราเผาเหล็กได้เร็วมากๆเลยนะท่านผู้ชม แป๊บเดียวเนี่ยก็จะได้เหล็กแล้วเดี๋ยวผมไปฟาร์มเหล็กเพิ่มสักครู่นะครับ เอาให้เยอะๆเลยนะครับ เอาละครับก่อนอื่นเราก็มาเรียนรู้วิธีการทำ smithy กันก่อนนะครับผม ใช้เหล็กเท่าไหร่เนี่ยใช้เหล็ก5อันเองนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าพอหรือเปล่า เดี๋ยวเช็คสักครู่โอ้เจ้35อันเลยนะครับเนี่ยโอ้โหได้โคตรเยอะ เพียงพอเลยนะครับเพียงพอในการทำโต๊ะเลยนะเอาของมาก่อนนะครับ เราขาดอะไรบ้างเอ่ยดูสิ นี่นะครับผมเฮ้ยขาดไม้นะเรามีไม้อยู่นะครับผมในนี้ จัดมาเลยเอาสักครึ่งหนึ่งนะครับผม หรือจะเอามาหมดเลยดีเอาหมดเลยแล้วกันนะครับ <laughs> แล้วก็เอามาแบ่งครึ่งนะครับผมแล้วก็ใส่กลับขึ้นไป โอเคครับเลยนะครับผมเป็น smithy นะครับ จัดมาเลยนะเราจะได้มีที่ขุดเหล็กใช้กันนะครับผมใช้ได้ของหินเนี่ยมันกากนะท่านผู้ชม โอเคเราวางไว้ก่อนนะครับตรงนี้จะเป็นแพลตฟอร์มชั่วคราวนะครับ โอเคนะครับหลังจากวางเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมา craft กันเลยนะครับผม เป็น metal pick นะครับโอ้ขาดหนังนะครับไม่มีปัญหาเลยนะ เดี๋ยวผมแบ่งไว้สักครึ่งหนึ่งแล้วกันนะโอเคแล้วก็ไม้ก็ไม่มีปัญหาครับผม craft มาเลยอันนี้ก็เป็น ที่เกี่ยวไฟเบอร์นะครับโอเคเอามาด้วย crossbow นี่ก็ขาดไม่ได้นะครับผมโอเคเรียนรู้มาเลยนะครับแล้วก็หอกนะ เรามา craft ก็ดีกว่าครับผมขาดไฟเบอร์นะโอ้โหไม่เป็นไรนะ เรามีเคียวแล้วนะครับผมเคียวเกี่ยวไฟเบอร์นะครับโอเค พวกนี้ก็ทิ้งไปเลยนะครับเนี่ย ทิ้งไปเลยนะครับผม เลข1เลข2นะครับแล้วก็เอามาแทนอาหารเลยนะครับอาหารเอามาแทน ธนูแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น crossbow แล้วนะครับ โอเคป่ะเรามาเกี่ยวไฟเบอร์ดีกว่าครับผม ไหนดูซิ โอ้โหโหสะดวกสบายขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ย มาเกี่ยวมาเกี่ยวมาเกี่ยวมา น่าจะพอแล้วนะครับเกี่ยวมาที่1,000ก่อนนะ โอเคแล้วก็ craft เลยนะครับผม ปึ๊บ crossbow นะครับแล้วก็อันนี้ขาดเหล็ก ไม่มีปัญหานะครับเหล็กเรามีเยอะนะครับผม เอามา35อันก่อนนะครับ โอเคใส่เข้าไปเลยนะ ฟึบแล้วก็หอกนะครับ จริงๆถ้ามีไดโนเสาร์เนี่ยของพวกนี้ก็ไม่จำเป็นนะแต่เราใช้ไดโนเสาร์เราสู้ได้นะครับ โอเคเนื้อเน่าเราก็มีจำนวนหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเรา craft ไอ้นี่ด้วยแล้วกันนะครับเป็น ครกนะครับผม เรายังไม่ได้เรียนรู้นะครับเนี่ยครก เอามาทำ narcotic นะครับนี่นะครับผม แล้วก็ craft มาเลย ปึ๊บขาดหินอีกแล้วนะครับโอ้โห ฟาร์มไม่เคยพอจริงๆนะครับเนี่ย เอาแล้วที่ขุดผมไปไหนเนี่ย ที่ขุดหายเอ้า ที่ขุดหายแล้วนะผู้ชม ใส่ลืมหยิบมาโอ้โหผมขี้ลืมจริงๆเลยนะครับเนี่ย เอามาใส่ไว้เลยนะครับผม ฟึบฟึบอันนี้เอามาแทน อันนี้แล้วกันนะครับเคียวนะครับผม มาฟาร์มหินก่อนนะครับใช้ขวานนะ ฟึบโอ้โห แล้วหินนี่คนละเรื่องเลยนะครับเนี่ย ได้หินเยอะมากได้เหล็กมาชิ้นหนึ่งด้วยนะครับ มา craft เลยนะครับ mortar มาสัก2อันนะครับผมเดี๋ยวจะไปหาเจ้าคริสตัลด้วยนะครับเนี่ยเฮ้ยเวลเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออัพเวลก่อนนะ น้ำหนักเนี่ยเอาไปสัก800นะครับเลือดเยอะๆหน่อยนะ สัก 1,000 ไปเลยนะครับแล้วก็ stamina อันนี้ด้วยนะครับ fortitude นะจะได้แบบทนความหนาวความร้อนอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ melee damage นะครับ น่าจะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวค่อยมาเรียนรู้ของเพิ่มนะ วางเลยนะครับผมฟึบ ฟึบ เอาไว้มุมนี้แล้วกันนะครับบ้านเราจะไม่มีกำแพงนะเพราะว่าเป็นบ้านชั่วคราวนะครับผม มาดูกัน narcotic อ๋อใช้เจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็อุ้ย DNA อะไรเนี่ยเราได้มาตั้งแต่เมื่อไหร่เดี๋ยวท่านผู้ชม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอาว่าเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ อ่ะ craft มาเลยนะครับ ชึบ craft มาให้หมดเลยนะ แล้วเราก็ต้องการเหล็กดิบด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมขอดูก่อนโอ้เหล็กดิบหมดแล้วนะครับเนี่ย ผมปิดเตาก่อนเราต้องการเหล็กดิบนะครับเพราะว่าเอ้ย นั่นมันนกหรือเปล่าท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูข้างบนดีกว่านะ ผมหิวข้าวไม่เป็นไร เลข4นะครับมีอาหารอยู่นะโอเคเราขอฟาร์มเหล็กก่อนนะครับ น่าจะฟาร์มได้ดีเลยที่ขุดเหล็กเนี่ยโอ้โหโอ้โห นั่นเหล็กดีมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับหลังจากเราฟาร์มเหล็กมาได้แล้วนะเมื่อกี้ผมไปแอบไปฟาร์มเบอร์รี่มาเล็กน้อยนะครับผม เดี๋ยวจะมาทำโต๊ะกันนะครับอ๋อขาดไม้นะไม่มีปัญหาครับผม เรามีขวานดินกินหญ้าขวานฟ้ากินยุงนะครับผมนี่ตัดไปเลยนะครับ มา ผม craft damage เพิ่มแล้วกันนะเพราะว่าเราจะได้ฟาร์มเร็วๆนะครับปึ๊บ เรามาลอง craft กันดีกว่านะครับเจ้าโต๊ะทำยาสลบนะครับผม แล้วเดี๋ยวจะมาลอง craft ยาสลบกันดูนะครับว่าจะมีอะไรแจ่มๆบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวเราอาจจะจับเจ้าพวกสัตว์กินพืชสักตัว2ตัวนะครับเอามาฟาร์มเบอร์รี่นะครับผม โอเควางไว้ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยฟึบฟึบ วางได้เลยนะครับ ไหนดูหน่อยอ๋อ เราใส่ narcotic 5 อันนะครับกับ spoiled meat 1 อันก็จะได้เป็น ยาสลบอย่างดีนะโอเคเดี๋ยวผมขอ split เอาไว้ก่อนเลยนะครับผมฟึบ โอ้โห เต็มเลยนะครับเนี่ย แล้วก็มันจะมีของอีกอย่างหนึ่งนะครับของ mod นี้นะครับน่าจะเป็นอันนี้นะ โหขาดเนื้อเน่า20 อันโอเคเดี๋ยวเรารอเนื้อเน่าเน่าก่อนแล้วกันนะครับ ไหนดูเนื้อหน่อยนะครับผมไม่ใช่เนื้อสิ narcotic นะครับผม ได้หรือยัง ผมว่าผมจะไปจับเจ้าตัวที่มันฆ่าเราเมื่อวานนะครับท่านผู้ชม นี่ไงได้มาแล้วครับเนื้อเน่าอ่ะโหใส่ตัวไม่ได้นะครับ regroup นิดนึงนะครับผม มันเยอะเกินไปนะผมย้ายของมาไม่ได้ โอเคเอามาแล้วก็ craft เลยนะครับผมโต๊ะนี้นะครับมันน่าจะทำให้เนื้อเน่าเร็วนะครับผมอันนี้นะ ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันต้องมาลองดูนะครับ ฟึบวางเลยนะครับผม ใกล้ๆกันเลยนะ ฟึบ อ๋อมันสามารถ craft ได้เลยนะครับท่านผู้ชมแต่ผมลองใส่เนื้อไปสิสัก 5,000 อ๋อมันทำงานอย่างนี้นี่ท่านผู้ชมใส่ทิ้งไว้มันก็จะเน่าไปเรื่อยๆนะ แต่ผมขอแบ่งไว้สักตัวสักครึ่งหนึ่งนะครับผมจาก 5,000 นะ แบ่งไว้เลยนะครับผม อ่ะอีกที่เหลือก็ใส่เข้าไปเลยนะให้มันเน่าไปเรื่อยๆนะครับผม โอ้ยกดผิดกดผิด แล้วก็ ทำธนูยาสลบนะครับผมโอ้ยผมยังไม่ได้เรียนเลยนะครับเนี่ย เป็น narcotic นะครับ arrow ไหนเอ่ย เฮ้ยนี่ไงครับผู้ชม อ๋อนี่นะเป็น arrow เดี๋ยวผม search ไปเลยดีกว่า ฟึบมันจะมีครบเลยนะครับทุกรูปแบบนะครับผม เรียนมาให้หมดเรียนมาให้หมด แต่ละแบบเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ <laughs> แต่ละแบบก็จะดีแตกต่างกันนะครับโอเคเอามาประมาณนี้กัน แล้วก็อันนี้ครับไงเนี่ยอ๋อต้องใช้ยาแบบพิเศษนะครับอันนี้ใช้ narcotic ธรรมดา เราขาด narcotic นะครับผม เดี๋ยวนะในตัวผมก็มีไม่ใช่เหรอ เอา narcotic หายนะครับเนี่ยเอาแต่ผมรวมเนื้อก่อนนะเนื้อมันเยอะเกินนะครับผม narcotic ผมไปไหนเนี่ยอยู่อันนี้หรือเปล่า โอเคอันนี้นะครับผม craft มาเลยนะครับ ฟึบ จัดมานะครับผมเดี๋ยวผมจะไปหาไดโนเสาร์ง่ายๆจับกันก่อนนะครับ ผมขอรวมเนื้อสักครู่มันเยอะเกินนะครับเนี่ย เรามีเครื่องจักรอันนี้แล้วก็ทำสบายนะครับ ไหนดูซิโอได้77อันแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมขอมา craft narcotic เพิ่มเลยแล้วกันนะ ฟึบ ทำ narcotic นะครับผมไปฟาร์มเบอร์รี่ดำมาเพิ่มด้วยนะเมื่อกี้ ได้มา86ก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะครับ ฟึบ ครับเพิ่มเลยได้มา17อันนะครับ จริงๆเราสามารถทำแบบอย่างดีได้ด้วยนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวเรา craft ไปก่อนนะโอเคเราจะไปลองหาสัตว์จับกันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นก็ ต้องเปลี่ยนก่อนนะครับผม ชึบ แล้วก็ ฟึบ แถวนี้ไม่รู้นะครับว่าจะมีตัวอะไรน่าจับหรือเปล่านะอุ้ยเราลืมครับชุดเหล็กเลยนะครับเนี่ยไม่เป็นไรนะเก็บไว้ก่อน โหนี่มันสามเขาที่เราโดนไปเมื่อวานนี่ท่านผู้ชม น่าจับเหมือนกันนะตัวนี้นะเวลเท่าไหร่เนี่ย ดูเวลโอเวล55นะครับเนี่ย ลูกดอกผมจะพอหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ ไม่ค่อยอยากเสี่ยงนะผมไปหาสายพันธุ์ใหม่ๆจับดีกว่านะผมเบื่อสามเขาแล้ว เล่นซีรีส์ไหนก็ต้องจับแต่สามเขานะครับท่านผู้ชม แถวๆนี้ผมอยากจับไอ้ตัวเมื่อวานมากเลยเนี่ยที่มันฆ่าเราตายนะครับอุ้ย นี่ไงท่านผู้ชมผีเสื้อน่าจับเหมือนกันนะเจ้าตัวนี้นะ เราจะได้บินไปไหนมาไหนได้นะครับ ผมมาดูโซนฝั่งนี้ดีกว่าที่เมื่อวานเราวิ่งหนีมานะครับน่าจะมีสัตว์เยอะอยู่นะ โอ้ ดูเหมือนว่าสัตว์หมดยังไม่ค่อยเกิดครับเนี่ยเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า โอ้ท่านผู้ชมตอนนี้ผมเจอนกอยู่ข้างหน้านะครับผมว่าผมจับนกน่าจะดีกว่านะเพราะว่าเราจะได้ใช้บินหา ตัวดีๆตัวอื่นๆได้อีกนะครับผมโอเคมาจัดเลยนะครับผมมีโบล่าอยู่นะครับ แล้วก็เวลเท่าไหร่เนี่ย ตัวนี้เวล50นะครับโอเคน่าจะจับได้อยู่นะ เวียงเวียงเวียงปาเลยนะครับผมเรียบร้อยติดพอดีนะครับเนี่ย แล้วก็หยิบขึ้นมายิงเลยนะครับผม โอ้โหดอกเดียวอยู่เลยนะครับเนี่ยไม่ต้องใช้ลูกธนูโหดๆเลยนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเราจะใส่อาหารเลยนะครับ เจ้าตัวนี้น่าจะกินเป็นเนื้อนะครับผม อ่ะ โอ้โหเยอะไปนะครับ เอาใส่ไป 2,500 ชิ้นเลย <laughs> ใส่ไปหมดเลยนะครับเนี่ยอุ้ยใครวะเนี่ย คอมปี้นะแหม คอมปี้แบบปกติด้วยนะครับไม่ใช่ของจูราสสิกนะ ลงไปก่อนครับผม อีกตัวหนึ่งก็น่าจับนะครับเนี่ยอุ้ยโมเรลลาท็อปผมว่าเราจับโมเรลลาท็อปไปด้วยเลยละครับจะได้จะไว้ฟาร์มเบอร์รี่นะครับผม มา เล็งแล้วก็ยิงเลยนะครับเนี่ย โอ้มันหนีมันหนีมันหนีครับผมตัวนี้เป็นมิตรนะ อย่าหนีลงน้ำอย่าหนีลงน้ำ โอ้โหหนีลงน้ำอีกท่านผู้ชมมันหนีขึ้นมาแล้ว ในน้ำนี่สัตว์ร้ายเยอะนะผมว่าลงไปก็ไม่น่ารอดนะ ยิงตามไปนะครับผมโอ้โหเหนียวมากเหลือ7ดอกนะครับ ฟึบ เอาติดหินติดติดติดฟึบโอ้ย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 มันสวนมันสวน อ๋อแค่มาตั้งหลักนะครับ ยิงตามไปนะครับผมอุ้ยเลี้ยวหลบด้วยนะครับเนี่ย ไล่นะครับไล่ไล่ไล่ ยิงดักครับผมไม่โดนนะ วิ่งไล่นะครับโอ้โหวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วกว่าเราได้ยังไงเนี่ย โอ้เหลืออีก2ดอกท่านผู้ชมจะจับได้ไหมเนี่ย มามันหันมานะครับผม ฟึบเอาไปอีก1ดอก ลาเพอลาเพอโอ้ว้าวนะครับ ผมต้องใช้ท่าไม้ตายแล้วแหละสากกระเบือผม มาเลยนะครับ มาเลยเลข5นะครับไปลุย ตีมาเลยนะครับผมเอาทำไมตีไม่ได้อะ เกิดอะไรขึ้นเอาให้ผมตีมันไม่ได้เอาตีได้แล้วนะครับ อุ้ยอุ้ยโกเลมโกเลมโกเลม โกเลมท่านผู้ชม โอ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ผมขอจับมาเดอท็อปก่อนนะครับเนี่ยโอ้โหมันวิ่งหนีไปแล้วท่านผู้ชมผมเจอโกเลมว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้มันหลับมันหลับนะครับโอ้หลับหลับ ตกใจเลยนะครับเนี่ย มาเกิดอะไรตรงนี้วะเนี่ย เราจะอ้อมๆนะครับผมเราเป็นมิตรนะเราไม่ได้จะมาจับแกนะครับตอนนี้ เรามาจับนกเฉยๆนะครับ โอเคอยู่ห่างๆรัศมีความน่ากลัวมันเอาไว้นะครับ จับติดหรือยังเนี่ยโอ้ยังไม่หิวเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ผมใส่เนื้อไว้แล้วก็น่าจะแค่รอนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองหาแถวๆนี้นะครับว่ามีตัวอะไรน่าจับหรือเปล่า แต่ผมบอกเลยว่าในน้ำน่าจะมันนะครับท่านผู้ชม นี่อ้าวโอ้ยตรงนั้นตัวอะไรเนี่ย น่าจะเป็นบาซิโอซอรัสหรือเปล่านะครับ มีโลมาด้วยนะครับจริงๆเราน่าจะจับโลมาเอาไว้นะเพราะว่าในน้ำนี่มีสัตว์เยอะมาก จับไว้ก็ไม่เสียหายนะครับ โอ้นกของเราตื่นแล้วนะครับเนี่ยผมไปวิ่งไล่ฆ่าโดโดมาแป๊บเดียวเองนะครับ โอเคเดี๋ยวจะวางโต๊ะกันเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีก mod หนึ่งที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับที่ขี่นะครับโอเคเราจะมา คราฟเจ้าที่ขี่ของเจ้าเพชรทารดอนนะครับ โอ้ต้องใช้เหล็กด้วยนะครับท่านผู้ชมเรามีเหล็กไหมเนี่ย โอ้เหล็กเราหมดนะครับผม โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเรียกมันกลับไปที่บ้านก่อนนะครับผม มาตามมานะผม อุ้ยอุ้ยโกเลมโกเลมลืม หนีลงน้ำนะครับท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ยถ้ามันปาหินใส่เราแล้วเราเจ็บเนี่ยนกมันจะไปกัดเอานะครับเนี่ย รีบหนีกลับบ้านก่อนนะครับ มันน่าจะตามเราไม่ทันหรอกท่านผู้ชม ส่วนมาเร็วลาท็อปตัวนี้ก็ฝากไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาจับมันนะมันน่าจะลืมไปแล้วว่าเราเคยฆ่ามันนะครับเอ้ยไม่สิเคยยิงมันเอาไว้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมวิ่งกลับบ้านสักครู่นะครับผมไปเอาเหล็กนะ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงบ้านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมา ลองดูนะครับว่ามันครับแล้วเป็นยังไงนะผมจะเท่หรือเปล่านะโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองวางกันดีกว่า อ๋อวางที่พื้นได้เลยนะครับเนี่ยอ่ะวางไปเลยนะครับผม มันต้องใช้เหล็กนะครับผมมาใส่ไปเลยนะครับแล้วก็มี หนังไฟเบอร์แล้วก็ชิตินนะครับอ่ะใส่ไปให้หมดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยผมใช้เป็นเคราตินแทนนะ โอเคเรา craft ได้ทั้ง3อันเลยนะครับเนี่ย มีหลายแบบนะครับผมอันนี้จะเป็นอันนี้โอ้อันนี้ใช้เหล็กเยอะกว่าผมลอง craft อันนี้แล้วกันนะ แล้วก็อันนี้ไม่รู้นะครับคืออะไรนะ เดี๋ยวผมขอลอง craft อันนี้มาก่อนนะครับผมว่ามันคืออะไรนะ เป็น Pteranodon Explorer Saddle นะครับผม ไม่รู้นะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับเนี่ยโอเคเดี๋ยวมาลองใส่ดีกว่า ใส่ไปเลยนะครับผมฟึบ ดูสิ อ้าว ดูไม่ค่อยแปลกอ๋อมันจะมีเหมือนมีกระเป๋านะครับผมสามารถเก็บของได้นะ ไหนอะ น่าจะไว้ประดับตกแต่งเฉยๆนะครับผมเพื่อความเท่นะ นี่นะครับผม งอเฟี้ยวเลยนะครับเนี่ยมีกระเป๋าเพิ่มมาเล็กน้อยนะครับโอเค ก็เท่อยู่นะครับแต่ว่าดูไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ผมยังไม่ได้ลองอีก2ตัวเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ โอเคก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออัพ stat เจ้า นกของผมก่อนนะเน้นเป็น น้ำหนักละกันนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปฟาร์มเหล็กกันนะแล้วก็ เลือดนะครับผม stamina เยอะๆเลยนะครับโอเคมา หาตัวตีกันดีกว่านะครับผม เอาเป็นเจ้าตัวนี้แล้วกันนะครับ โอ้ยโอ้ยมันบินเร็วมากเลยท่านผู้ชม กัดไม่ค่อยโดนเลยนะครับเนี่ย โอเคอย่างนี้ก็ได้นะครับผมนิ่งๆนะนิ่งๆ โอ้โหโอ้โห กัดธรรมดายังไม่ตายเลยนะท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ยกดผิดกดผิด ลองกัดดูนะครับ โอ้โห เบามาก damage เบามาก เดินกัดเลยนะครับ โอ้พาราซอยกัดไม่ตายเลยนะครับท่านผู้ชม เรียบร้อยตายนะครับผม มาอัพ damage เลยนะครับ damage อัดไปเลยนะครับผมฟึบฟึบฟึบ จาก part ที่แล้วที่เราตายว่า3เขาเพราะฉะนั้นผมจะไม่เก็บเวลกับ3เขาอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวบินหาตัวเก็บเวลแถวๆนี้ก่อนนะครับอุ้ยตัวอะไรน่ะ น่าเก็บเวลนะครับเนี่ยเจ้าตัวนี้น่าจะเป็นสเตโกหรือเปล่า ผมไม่รู้นะผมกัดก่อนเลยนะครับผมนี่กัดไปก่อน2ทีนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยมันจะตายแล้วนะท่านผู้ชมเรียบร้อยครับผมร่วง บอกเลยว่านกผมก็ไม่ใช่ขี้ๆนะครับเนี่ย อัพไปเลยนะครับ damage นะแล้วก็ stamina นะครับอ่ะ แต่ผมให้นกผมพักฟื้นแป๊บหนึ่งนะครับจะได้รี stamina เร็วๆเว้ยนี่ไงเหล็กท่านผู้ชม เราเจอเหล็กแล้วนะครับเดี๋ยวเราขุดกลับไปด้วยเลยนะเนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้านเองนะครับ ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลนะครับอยู่แถวๆนี้เอง โอ้โหโอ้โหโอ้โห200นะครับผมตรงนี้มีอีกนะเฮ้ย obsidian ด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยวขุดไปให้หมดนะครับผม น้ำหนักเราน่าจะเหลือๆนะครับ โอเคฟาร์มมาเลยนะครับผม obsidian มีคริสตัลหรือเปล่าเนี่ยผมต้องการคริสตัลมากๆเลยนะครับ เอาไว้ทำเจ้า spyglass นะครับแบบอย่างเทพนะครับ ส่องนี่เห็นทุกอย่างของสัตว์ตัวนั้นๆหมดเลยนะครับเนี่ย ไป โอ้โหเลือดรีช้ามากนะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมขอลองสำรวจแถวๆนี้ก่อนนะครับว่ามีตัวอะไรน่าจับหรือเปล่าโอ้บอนโต้นะครับเนี่ย มีบอนโต้นะครับข้างล่างนั่นโอ้โห ลำธารสวยมากเลยท่านผู้ชม ไหลมาจากไหนวะเนี่ยลำธารนี้ โอ้โห มันอยู่กันแบบธรรมชาติมากๆเลยนะครับเนี่ย เป็นสังคมของไดโนเสาร์กินพืชนะครับ อยากได้กินเนื้อเท่ๆนะท่านผู้ชมมีไหมเนี่ย ตอนนี้ผมเจอแต่กินพืชทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็เป็นนกนะ ยังไม่เจอกินพืชเท่ๆเลยนะเอ้ยกินเนื้อเท่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองบินหาดูกันนะ อุ้ยอุ้ยอ๋อนั่นน่าจะเป็นแบคคิโอซอรัสนะครับผม อันนี้ตัวอะไรเนี่ยลูกพาราซอหรือเปล่าเอ้ยพาราเซอร์ ไม่น่าใช่นะครับผมน่าจะเป็น คล้ายๆพาราเซอร์นะครับแต่ว่าตัวเล็กกว่านะ ทางนั้นก็เป็นอุ้ย กีก้านะครับผม กีก้ากำลังล่าแบ็คคิโอนะครับเนี่ยโอ้โห ธรรมชาติสุดๆเลยนะครับเนี่ย เราจะไม่ยุ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเป็นเหยื่อมันแทนแบ็คคิโอนะครับ ภารกิจของเราก็คือสำรวจแล้วก็หาคริสตัลนะครับผม โอ้ได้ยินเสียง raptor ด้วยนะครับ น่าจะเป็น raptor ของ Jurassic Mod นะครับเนี่ย อ๋ออยู่นี่นะครับผม กำลังสู้กับไดโนเสาร์อยู่นะ วินเนอร์บลูหรือเปล่าเนี่ยท่านผู้ชม เอาไว้ภายหลังเราจะมาจับมันนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราเอาไว้ก่อนนะเพราะลูกดอกเรายังไม่มีนะครับ อุ้ยตัวอะไรวะเนี่ย โอ้สไปโนนะครับผมสไปโนของจูราสสิกนะ โอ้เท่มากๆเลยนะครับ เอาไว้วันหลังนะ เห็นตัวอะไรก็อยากจับไปหมดเลยครับตอนนี้ เราต้องการคริสตัลนะครับผม แถวๆนี้มีหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีเลยนะครับผมน่าจะต้องไปภูเขาสูงๆนะ โอเคเดี๋ยวผมลองไปแถวๆนั้นดูนะครับอันนั้นก็น่าจะสูงมากๆแล้วนะเนี่ย แถวๆอุ้ย อุ้ยทีเล็กนะครับผม ทีเล็กแล้วก็กีก้านะครับผม mod Jurassic นะโอเคน่าเดี๋ยวผมขอกลับไปเผาเหล็กก่อนแล้วกันนะครับผมนะ เปลี่ยนใจแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปอัปเกรดอุปกรณ์กันก่อนนะครับ แล้วค่อยมาจับมันในภายหลังนะครับถ้างั้นก็ใน part นี้นะครับผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวใน part หน้าเราจะมาจับตัวโหดๆกันแล้วนะครับ โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับรอบนี้ผมจะไม่พานกไปตายอีกนะ <laughs> ผมจะพยายามเล่น safe ๆนะครับอุ้ยยังสู้กันไม่จบเลยนะครับเนี่ย ผมเดาว่าน่าจะเป็นฝ่ายคอยาวชนะนะครับเพราะว่าอยู่กันเป็นฝูงนะโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ผมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ